เนี่ย ลูกป้อจายเฮาผ่อเอาเต๊อะ ชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานมันคนละอย่างเลยเนาะ โอ้ ได้ซักแผวสิ้นหื้อเมียปุ้นน่ะ เนี่ย จ๋ำไว้ ละอ่อนหนุ่มนี่ยังมีเมีย ผ่อลุงเป๋นตั๋วอย่างเน่อ ต๋อนจีบกั๋นใหม่ๆ นี่ อ้ายฮักน้องตี้สุดในโลก ฮักตี้สุด อ้ายตึงบ่ไปฮักใผแล้ว อ้ายจะทำใจ๋ต๋ามใจ๋น้องทุกอย่าง อ้ายหื้อน้องได้หมด ยกเว้นเดือนกับดาว อ้ายหื้อน้องได้ แดดฮ้อนนี่ก๋างจ้องหื้อ ตากแดดออกแดดก็บ่หื้อออก เอากั๋นใหม่ๆ นี่ เอาอกเอาใจ๋ กิ๋นข้าวนี่เอาน้ำไปตำหื้อ เอาไปเอามาอยู่กั๋นเมินไปเมินไป ก๋านทุกอย่างตกเป๋นของเฮาหมดเนาะ ได้ซักสิ้นหื้อ กวาดบ้านกวาดจอง ล้างถ้วยล้างซ้อน ก็เพราะว่าเฮาสัญญาไว้ ต๋อนใค่ได้เปิ้นนี่ปะโธ่ยอมหมด กั๋วเปิ้นบ่เอาเฮา กั๋วเปิ้นบ่ฮัก น้องบ่ต้องเยียะหยังเน่อ อ้ายตึงบ่หื้อน้องได้ตุ๊กข์ อ้ายตึงบ่หื้อน้องได้อิดก๋านอิดงาน อ้ายจะทำหื้อน้องทุกอย่างหมด กำสัญญามันก็เลยผูกมัดเฮามาเต้าเถิงวันนี้ ก็บ่ได้หยุดบ่ได้ยั้ง ผ้าเฮาก็ได้ซักหื้อมัน เพราะเฮาเกยอู้ไว้ว่าบ่หื้อน้องได้ตุ๊กข์ บ่หื้อน้องได้ลำบาก ก็จ๋ำเป๋นนะกะเฮาเอาลูกเปิ้นมาเลี้ยง เนี่ย ชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานนี่ มันคนละเรื่อง ตึงสิ้นตึงกระโปรงยกทรงเกี่ยวในซักหื้อหมดน่ะ คนเนี้ย โอ้ แล้วมันไปปุ้นน่ะ ไปกาดแล้วมาตั๋วบ่าเดี่ยวน่ะ ไปกาดเป๋นชั่วโมงปุ้นละ เออ เนี่ย คนนั้นบอกเขาเนาะ สิ้นทั้งนั้นนะฮะก็ โอ้ ขนาดสิ้นแม่เฮายังบ่ได้ซักนะ แล้วมาซักสิ้นเมียน่ะ ก็เพราะว่าอ้ายฮักน้องตี้สุดในโลก กำนี้กำเดียวบ่ได้น่ะ เนี่ย ป้อจายเฮา ตั้งแต่ปี๋ใหม่เมืองมาละ วันสังขารล่อง เที่ยวบ้านเที่ยวจอง ก็เฮาเนี่ย ไปแอ่วปี๋ใหม่ ไปวัดไปวา นุ่งผ้านุ่งครัวมาก็เอามาละหื้อเฮาเนี่ย ปะโธ่ เสื้อผ้านี่ก๋องตั้งแต่ปี๋ใหม่แล้วเนี่ย แล้วก็มาลงตี้เฮาคนเดียวเนี่ย ง่วงเหล้าก็ง่วงเหล้าก็ขำหัวยัง ถ้าบ่าเดี่ยวนี่ซักมาแล้วมันปิ๊กมานี่มันจะใจ้อะหยังเฮาหัน อ้อ เนาะ เออ เฮ้ย หันก่อ เครื่องซักผ้าก็มีมันหื้อใจ๊ ก้าไฟแปง กั๋วเปลืองไฟ เขลุงซักมือเอาอะ เนี่ย มีแล้วก็บ่ใจ๊ เปลืองไฟเปลืองน้ำ จ่มไม่รู้ เออ เออ อันนี้ก็ เออ อยู่เนี่ย มีแมวกับเปิ้นนี่ตั๋ว ก้ายก็เมีย เออ เมียนี่มันดีมันก่อ มันใจ๊ดีมันก่อ เออ แล้วเมียตั๋วใจ๊ตั๋วก่อ โอ้ อันนี้ก็โดนเมียใจ๊เหมือนกั๋น ละแหบ่เมีย เออ ละเนาะ ขนาดเมียยังใค่ละเมียนะ โอ้ยเนาะ แล้วก็ เออ บ่ต้องเอาเมียมั้งอ่ะ แล้วมีเมียล่ะ โอ้ มีละ